หมัดควงสว่านปุ้งนี่ ฟัน 19,000หมัดควงสว่านนี่หมัดควงสว่านคูณ2สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับวันนี้จะมารีวิวลูฟี่ ไนท์แมนนะครับนี่ร่างมืด หรือว่าร่างดำของเรานั่นเอง สายโล่นะครับนี่ผมใส่ Attack 70% นะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้มันจัดจ้านหน่อยแล้วก็ป้องกัน600ติดไปนะครับ ส่วน tag ก็นี่ครับ7 tag ครับโอเค sup 160นะครับ ไปดูในเกมแรกดีกว่าครับผม จะเป็นยังไงครับไปดูกันเลย ใน rank S บวกมาครับเกมแรกไปครับ อุ้ยด่านนี้เฟี้ยวๆอยู่นะ ขึ้นลงขึ้นลง <laughs> ตึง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 โอเคเราสายโล่ครับดึงธงแรกครับทำหน้าที่ชึบ แล้วก็ยืนเติมเกรดสักนิด มีใครจะมาไหมเนี่ยมาดูดิชะโงกหน้ามาดูหน่อยโอเคครับลูฟี่ ไม่รู้จะฆ่าใครได้หรือเปล่านะตัวมันค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ผมพยายามจะตั้งใจเล่นให้ดีนะ วิมากันนะ หลบมุมครับ โอ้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  ชึบโอเคครับนี่หมัดควงสว่านครับเป็นไง โอ้โหเกือบตายทั้งคู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องจังหวะหลอยรอเขาหมัดไปก่อนนะ ฟัน 19,000เย็ดเป็ดนี่มัน damage อะไรวะเนี่ย โอ้โหทำซากให้เพื่อนแถมเก็บให้อีก เฮ้ย อย่าบอกนะดูไปก่อนนะครับ <laughs> โอเคยึดก่อนครับพึบ อุ้ยโอ้โหโดนปราดครับเวหลี จะมากไปแล้วหมัดควงสว่านนี่ไม่โดนวืด อะไรวะ โอ้ยมังกรจักรพรรดิครับ ถ้าผมโผล่หน้าไปนี้มากกว่านี้ก็คงเดี้ยงไปละ โอเคสตันสวย เก็บเลือดก่อน ฟัน นี่โอ้หมดหลอดหมดหลอด ดอทหนึ่งทีต่อยธรรมดา ต่อยโหมันล้มอีกนะ หมัดควงสว่านนี่หมัดควงสว่านคูณ2กูมึนอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้อาคา ไม่ใช่อาคาดิแม่งคลิงนี่หว่าเมื่อกี้กูเห็นไฟแวบๆ <laughs> โดดลงไปเอ้ยจบ5ธงเหรอ ไม่นะเพื่อน หมัดควงสว่านนี่แตกรีบยึดรีบยึด เฮ้ยโอ้โหเกมแรกจบ5ธง โอ้โหรางไม่ดีแบบนี้ อะไรวะ กูคิวได้ตั้งเยอะ ไปดูผลงานนะครับ เป็นไปได้ โอ้โห คิวไป3โอเคครับ ดูเกมต่อไปดีกว่าครับ มาครับในเกมที่2ขอแก้มือหน่อยเถอะเอ้ยอะไรว่าจบ5ธงไอ้เหี้ยเหวอเลย กูเอ๋อเลยครับ บอกกูทีครับ โอ้โห โอเค เติมเกรดกันครับ วิสต้าแม่งดึงธงแรกนะ อยากต่อยหน้าแม่งสักที <laughs> สายวิ่ง ไม่เป็นไรก็ทำเขาไปเยอะนะครับ <laughs> คลิปกันก่อน <laughs> ไปครับ โอเด้งว่าไงเอ้ย โอ้โห ดีนะกูไม่กดใช้ ต่อย ทำเป็นต่อย นี่ ให้เขาดอท นั่นไง โอ้โห เขาไม่ดอท เขา skill ใส่ แต่เขาดอทแล้วนะ หมัดควงสว่าน ปุ้ง นี่ คูณ2โอ้โห ยิ่งกว่าโกเอนจิ เฮ้ย มาครับ นี่ไง เจ็บอย่างงี้ โอ้โห กูเจ็บ ไม่น่าไปตีแม่งเลย แม่งอมตะตอนต่อย ดอท1ที กูมึนอะไรเนี่ย โอ้ โดนปาด โอ้โห โรเจอร์ มันแรงจริงๆนะ โอ้ ใช้ได้เลย ไปครับ แพ้ไหมเนี่ย กูกลางสังหรณ์มาแล้ว กันไว้เพื่อน อดทนไว้ เรามาแล้ว โอเค ติดบูทนะครับ หมัดควงสว่าน นี่ 4,000 ติดบูทอยู่ห้าวด้วยมา ทำเป็นต่อยครับ โดนอะไรเนี่ย โอ้โห มันมาลอยข้างเรานะครับ มา ฟัน อุ๊ย โอ้โห ล้มอีกแล้ว กูจะล้มไปถึงไหนวะเนี่ย ต่อยเข้าไป โอ้ กูโดนอะไรเนี่ย ทำไมแรงจังวะ โอ้โห ตัวหน้าจะถึกกว่านี้นะ แต่ผมใส่เป็นแอคแท็กมาด้วยไง นี่พ่อเนียน เอ้ย ไม่ใช่พ่อ พ่อฟังเรา <laughs> โดนไปเยอะครับ หลอนนะครับผม โอเค โดดมานี่แล้วครับ หมัดควงสว่าน นี่ โอ้โห เราไม่ได้เก็บนะ <laughs> ยามาโตะเขาเก็บ โอเค ปล่อยมัน เฮ้ย ตายแล้วเนี่ย โอ้ย เข้าท้อง โดนตุ้ยท้อง มิกระเหรอ ฟัน นี่ โอ้โห 4,000 เองเหรอวะ โอเค บักดอท นี่ไง ชนไปอีกทีนึง นี่ อุ้ย มันก็มีความถึกนิดๆหน่อยๆนะ ทึบดอทก่อน ฟัน ตี ต่อย อื้อ โอ้โห โอเค ตายยับยับ สภาพนี้กู ไม่น่ารอดนะครับ <laughs> ไนท์แมนนะครับ โอ้โห สดจริงครับ เรียบร้อย 3 2 1 2 เกมติดนะครับ โอ้โห อย่าหาทำนะครับ บอกเลยครับ ตัวอย่างมีให้ดูนะครับ ผมลองคนเดียวครับ อย่าไปเล่นกันนะครับ <laughs> โอ้คิวไป2นะครับโอ้แต่เพื่อนแม่งทำอะไรไม่ได้เลยดูสิ คิวกันไม่ได้เลยอ่ะ มีไอ้นี่คิวไป5นะครับโอเคดูเกมสุดท้ายนะครับ เตือนแล้วนะครับอย่าหาทำครับ <laughs> โอ้ เหมือนจะมันนะครับแต่มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ กูแต่นับได้ครับนับจำนวนได้ว่ากูล้มแตกไปกี่ตัว <laughs> มาครับ จังหวะนี้ต้อง ปาดสวยดิโรเจอร์ทำดีหน่อย ว่านั่นไงโอ้โหพุ่งมาแล้วกูว่าแล้วแม่งถึงตัวกู หมัดควงสว่านครับคูณ2แตกครับเรียบร้อยนี่เป็นไง ทำไมต้องคูณ2ครับคือ มันพัฒนาแล้วครับจาก หมัดธรรมดา ไปครับยึดก่อน ปืนยิงเข้ามาที่ผมไม่หลบก็เพราะว่ามันไม่มีดอทครับ <laughs> โอเค รอเขาลุกนะครับ ฟัน โอ้โหแม่ง skill ก็ ล้มง่ายนี่หมัดควงสว่านไปดินี่ตายได้เหมือนกันนะมึงถ้าโดน ขอกูชนะสักเกมเฮ้ยโอ้ยโดนแชงอีกครับแชงตัวนี้ก็เต็มระบบเลยนะโคตรแรงอ่ะ ขนาด buff มาแล้วนะเนี่ย ชึบดอท1ทีโอเคมันไม่ล็อกเป้า ว่าไงจ๊ะควีนจ๋า อ้าวดอทมางี้ทีก็เสร็จดิพวกนี่หมัดควงสว่านไปทีนี่ อย่าหาทำนะครับ <laughs> สังเกตจาก damage ได้ <laughs> โอ้โหแตกครับ สภาพตัวกู มาครับ <laughs> ยังมีไฟที่จะสู้อยู่นะครับโอ้โหโดนอีกแล้ว อือหือ หมัดควงสว่านครับ โอ้ยทำไมกูอยู่ในการสงครามนะเนี่ย นี่ฟันโอ้ยโดนอีกแล้ว <laughs> โดนอีกแล้ว เอากูออกไปจากที่นี่ทีโอ้ยไม่ไหวแล้วดอท1ทีครับนี่ดอทได้ก็ไงวะ เนี่ยเดี๋ยวกูก็ตายแล้วเนี่ย เนี่ยเห็น <laughs> ดอทได้ก็ไงวะกูดอทไปหลายรอบกูก็ไม่เห็นมันช่วยอะไรได้ หมัดควงสว่านนี่คูณ2โอ้แตกครับ ขอคืนหน่อยโอ้แล้วกูก็ตาย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัดจบดีไหมเนี่ยพอมั้ง เอ้ยฟูจิโทระดีกว่าน่าจะ work กว่า มาครับฟูจิโทระครับ มารีวิวฟูจิโทระนะครับวันนี้ ปูด <laughs> อุกกาบาตทิ้งไปทีโอเคครับจบจากนรกตรงนี้สักทีครับผมอยากจะออกเกมไปจริงๆโอเคนะครับ ไปดูผลงานสำหรับเกมสุดท้ายเราโอ้โหลูฟี่บะ ไนท์แมนนะครับ พูดติดๆขัดหน่อยนะ มันอึ้งอยู่ครับไม่ใช่ <laughs> โอ้คิวไป3นะ <laughs> แต่ตายไม่รู้เท่าไหร่นะครับโอเค ก็จบกับการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูฟี่ไนท์แมน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม